ร้อยเกาะเงาะอร่อยหอยใหญ่ไข่แดงแหล่งธรรมะคือคำขวัญของจังหวัดสุราษฎร์ธานีหน้าดินแดน,นแห่งนี้มีประวัติศาสตร์อันยาวนานมีแหล่งกำเนิดของอารยธรรมและมีสถานที่ท่องเที่ยวมากมายเรียกว่าเป็นดินแดนที่มีอนาเขตมากที่สุดในภาคใต้มีบริษัทรักษาความปลอดภัยภายในจังหวัดสุราษฎร์ธานีพอสมควรได้มารวมตัวกันเพื่อพัฒนาศักยภาพ ผู้นำผู้บริหารงานรักษาความปลอดภัยภายใต้หลักสูตรของโรงเรียนรักษาความปลอดภัยสายทอสวัสดีทุกท่านนะครับอ่าวันนี้ก็ยินดีที่ได้มาอบรมร่วมกันกับทุกบริษัทยินดีที่ได้มาพบกับอาจารย์ก็จะนําความรู้แล้วก็หลายๆปัญหาที่บริษัทได้เจอมาปรึกษาบริษัทอารังสิเคียลิตี้นะคะยินดีเป็นอย่างยิ่ที่ได้รู้จับเอกพิทักษ์นะครับบริษัท อาจจะมากไกลหน่อยมาจากอัตตานีนะครับแต่ผมมาเพิ่งอาศัยบารมีของพี่ๆนั่นแหละที่ทำงานที่นี่หมดแล้วครับสวัสดีสมาชิกทุกท่านแล้วก็คณะอาจารย์ขอสวัสดีอาจารย์สังคมสายทองนะครับแล้วก็คุณแสงเดือนนะคะที่มาให้ความรู้ของเราถึงสุราธานีนะคะทั้นะอนุญาตศรีธรรมสิทธิ์ค่ะหรือว่า สวัสดีทุกคนนะครับผมนายศิบารุตปลจานทร์ฤกษ์นะครับเป็นรองประธานกรรมการของบริษัทอดัมซิบิลลิตี้นะครับ่าว ารปภให้ปฏิบัติหน้าที่ให้มีประสิทธิสองประสานงานกับผู้ว่าสามประสานงานกับ,บริิัา 这个。Yeah, จากสุราธานีสำเร็จสมประสงค์ทุกประการขอให้จเจริญด้วยอายุวันนะสุขพละสาธุนะากสรสังคมสายทองขอจบก,การบรรยายและการุกอบรมและปิดการอบรมเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ <G ül üyor>